วันนี้เราจะเจาะลึกถึงสาเหตุที่ผลไม้บางชนิดไม่ควรรับประทานพร้อมกัน สำรวจวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง และให้คำแนะนำอย่างละเอียดเพื่อช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงและเต็มไปด้วยพลัง คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนวิธีการกินผลไม้แล้วหรือยัง มาเริ่มกันเลย อย่างแรกมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการผสมผลไม้รสเปรี้ยว และผลไม้รสหวาน ผลไม้รสเปรี้ยวคืออะไร นั่นคือผลไม้ที่มีกรดซิตริกสูง เช่น ส้ม มะนาว สับปะรด ซอสออเบอร์รี ส้มโอ หรือบลูเบอร์รี ผลไม้เหล่านี้เนี่ยมีรสเปรี้ยวโดดเด่น อุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สนับสนุนการสร้างคอลลาเจนเพื่อผิวสวย และยังช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นด้วยการกระตุ้นเอนไซม์ย่อยอาหาร ในทางตรงกันข้าม ผลไม้รสหวาน เช่น กล้วยสุก แอปเปิล ลูกพีช ลูกแพร หรือทับทิม อุดมไปด้วยน้ำตาลฟรุกโตสตามธรรมชาติและไฟเบอร์ ให้พลังงานที่ยั่งยืนและสนับสนุนสุขภาพลำไส้ แต่ทำไมถึงไม่ควรกินพร้อมกัน เมื่อผสมกัน กรดจากผลไม้รสเปรี้ยว จะทำให้การย่อยฟรุกโตสในผลไม้รสหวานช้าลง นำไปสู่การหมักในกระเพาะอาหาร ผลที่ตามมาคือ ร่างกายผลิตกรดส่วนเกิน ทำให้เกิดอาการท้องอืด คลื่นไส้ ปวดศีรษะ หรือแม้แต่ท้องเสียในผู้ที่มีกระเพาะอาหารเหมือนกัน การศึกษาจากสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทย ชี้ว่าความไม่สมดุลของค่า pH นี้ ไม่เพียงทำให้รู้สึกไม่สบายตัว แต่ยังลดความสามารถในการดูดซึมสารอาหารลงถึง 30% เช่น น้ำผลไม้สตรอเบอรี่ผสมกล้วยอาจฟังดูน่าอร่อย แต่กลับทำให้รู้สึกหนักท้องแทนที่จะรู้สึกสดชื่น วิธีหลีกเลี่ยงคืออะไร กินผลไม้รสเปรี้ยวก่อน รอประมาณ 30-45 นาที แล้วค่อยกินผลไม้รสหวาน ตัวอย่างเช่น เริ่มต้นเช้าด้วยส้มโอเพื่อกระตุ้นการย่อยอาหาร แล้วกินแอปเปิลในช่วงสาย คุณเคยลองผสมสตรอเบอรี่กับกล้วยแล้วรู้สึกไม่สบายตัวหรือไม่ แชร์ประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์เพื่อให้เราคุยกันได้เลย เพื่อฝึกปฏิบัติ ลองแยกกินผลไม้รสเปรอีโยและรสหวานเป็นเวลา 3 วัน แล้วจดบันทึกว่าร่างกายรู้สึกอย่างไร คุณจะประหลาดใจกับความแตกต่าง ต่อไปมาพูดถึงการผสมผลไม้ที่มีโปรตีนสูง และผลไม้ที่มีแป้งสูง ผลไม้ที่มีโปรตีนสูงคืออะไร นั่นคือผลไม้อย่างฝรั่ง อะโวคาโด หรือบางครั้งเช่น บรอกโคลีที่มักใช้ในสมูทตี้ ซึ่งมีเอนไซม์และกรดอะมิโนที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมเซลล์ และเพิ่มการเผาผลาญในขณะที่ผลไม้หรืออาหารที่มีแป้งสูง เช่น กล้วยเขียว ข้าวโพด มันฝรั่ง หรือเกาลัด ให้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ช่วยรักษาพลังงานยาวนาน เหมาะสำหรับวันที่ยุ่ง ปัญหาคือระบบย่อยอาหารของเราใช้เอนไซม์ที่แตกต่างกัน อะไมเลสสำหรับย่อยแป้ง และโปรตีเอสสำหรับย่อยโปรตีน เมื่อกินพร้อมกัน กระบวนการทั้งสองนี้แข่งขันกัน ทำให้อาหารถูกเก็บไว้นานขึ้นในกระเพาะอาหาร นำไปสู่การสะสมก๊าซ ท้องอืด หรือรู้สึกเหนื่อยล้า ตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการระบุ ความขัดแย้งนี้อาจเพิ่มภาระให้ระบบจุลินทรีย์ในลำไส้ ลดประสิทธิภาพการย่อยอาหารลงถึง 20% ตัวอย่างเช่น หากคุณทำสลัดผสมฝรั่งกับกล้วยเคี่ยว คุณอาจรู้สึกหนักท้องหรือย่อยยากเป็นเวลาหลายชั่วโมง วิธีแก้คือแยกกินทั้งสองประเภทนี้ในมื้อที่ต่างกัน เช่น กินอะโวคาโดในตอนเช้า เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ และเก็บกล้วยเขียวหรือข้าวโพดไว้สำหรับมื้อบ่าย วิธีปฏิบัติโดยเฉพาะวางแผนมื้ออาหารประจำวัน โดยจัดเช้าให้โปรตีน เช่น ฝรั่งหรืออะโวคา และบ่ายให้แป้งเช่น กล้วยเขียว ท้าทายคุณ ใน 5 วันนี้ลองแยกทั้ง 2 ประเภทนี้ และสังเกตร่างกายคุณรู้สึกเบาตัวขึ้นหรือไม่ แชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์และแท็กเพื่อนเพื่อลองด้วยกัน ต่อไปมาถึงผลไม้พิเศษ แตงโม แตงไทย แตงกวา ผลไม้เหล่านี้มีน้ำถึง 90% อุดมไปด้วยโพแทสเซียม วิตามิน A และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้น สนับสนุนการทำงานของไต และยังช่วยลดความเครียดด้วยความรู้สึกเย็นสดชื่นตามธรรมชาติ แต่ทำไมต้องกินแตงคน ดีโย เพราะแตงย่อยเร็วมาก เพียง 20-30 นาที เทียบกับ 45 นาทีถึง 2 ชั่วโมงของผลไม้ชนิดอื่น เมื่อผสมกับผลไม้อื่น แตงจะติดอยู่ในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดการหมักและเจือจางเอนไซม์ย่อยอาหาร นำไปสู่ท้องอืดปวดท้อง หรือแม้แต่ท้องเสีย ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับประเทศไทย ระบุว่าการกินแตงพร้อมผลไม้อื่น อาจลดประสิทธิภาพการดูดซึมน้ำและสารอาหารลงถึง 40% เช่น หากคุณคั้นน้ำแตงโมผสมกับแอปเปิล ร่างกายจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากทั้งสองได้อย่างเต็มที่ วิธีแก้คือกินแตงเป็นของว่างเดี่ยวๆ โดยเว้นระยะจากมื้ออื่นอย่างน้อย 1 ชั่วโมง ลองกินแตงไทยสัก 2-3 ชิ้นในตอนเย็นหลังจากมื้อหลักย่อยแล้ว เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติ ให้เพิ่มแตงในเมนูเป็นของหวานเดี่ยว แทนการผสมในสมูทตี้หรือสลัด คุณกินแตงอย่างไร คุณมักผสมกับผลไม้อื่นหรือไม่ แชร์นิสัยของคุณในคอมเมนต์ และลองเปลี่ยนแปลงในสัปดาห์นี้ เพื่อสัมผัสความแตกต่าง ต่อไปมาพูดถึงนิสัยที่พบได้บ่อยแต่ผิดพลาดง่าย from การผสมผลไม้และผัก ผลไม้เช่นส้มแอปเปิลหรือสับปะรด ย่อยเร็วในลำไส้เล็กด้วยน้ำตาลฟรุกโตส ในขณะที่ผักเช่นแครอทหัวบีท หรือมันหวานอุดมไปด้วยไฟเบอร์เซลลูโลส ต้องการเวลานานกว่าในกระเพาะอาหารด้วยเอนไซม์ที่ต่างกันเมื่อผสมกัน ผลไม้จะถูกเก็บไว้นานเกินไปทำให้เกิดการหมักและเพิ่มกรดนำไปสู่กรดไหลย้อน ท้องอืด หรือย่อยยาก ตัวอย่างเช่น สมูทตี้แครอทผสมส้ม อาจทำให้รู้สึกไม่สบาย โดยเฉพาะในผู้ที่มีกระเพาะอาหารอ่อนแอ จากการวิจัยของสถาบันโภชนาการแห่งประเทศไทย การผสมนี้เพิ่มความเสี่ยงต่อกรดไหลย้อนถึง 25% ในผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ เพื่อหลีกเลี่ยงให้ทำสลัดผักและสมูทตี้ผลไม้แยกกัน หากต้องการผสมให้เลือกผักใบเขียว เช่น ผักโขม หรือผักกาดหอม กับผลไม้รสกลางอย่างแอปเปิล เพราะทั้งสองย่อยในอัตราใกล้เคียงกัน วิธีปฏิบัติโดยเฉพาะ วางแผนมื้อเช้าด้วยสมูทตี้ผลไม้ และมื้อกลางวันด้วยสลัดผักตัวอย่างเช่น เช้าดื่มสมูทตี้แอปเปิลกับผักโขม กลางวันกินสลัดแครอทกับน้ำมันมะกอก คุณเคยรู้สึกไม่สบายเมื่อผสมผลไม้และผักหรือไม่ แชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์และลองแยกทั้งสองนี้ใน 3 วันข้างหน้า คุณจะรู้สึกเบาตัวขึ้น เพื่อช่วยให้คุณจำและนำไปใช้ได้ง่าย นี่คือกฎหลัก กลุ่มผลไม้หวานที่ไม่มีกรด เช่น องุ่น กล้วยสุก มะละกอ ลูกแพรแห้ง หรือลูกเกด ควรกินด้วยกันเพราะย่อยช้า ประมาณ 1 ชั่วโมง และมีค่า pH เป็นกลาง ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งกลุ่มผลไม้เปรี้ยว เช่น บลูเบอร์รี เชอร์รี มะนาว ส้มโอ ส้ม สับปะรด หรือมะเขือเทศ ก็เหมาะที่จะกินด้วยกัน เพราะกรดที่เหมือนกันช่วยให้ย่อยเร็ว เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติ ให้จดบันทึกกลุ่มเหล่านี้ในโทรศัพท์หรือติดไว้ที่ตู้เย็น ตัวอย่างเช่น ทำจานผลไม้เปรี้ยวอย่างสับปะรดและบลูเบอร์รีสำหรับบ่าย และจานผลไม้หวานอย่างกล้วยและองุ่นสำหรับเช้า คุณจะเริ่มลองกับกลุ่มไหนก่อน แชร์ในคอมเมนต์และแท็กเพื่อน เพื่อทำ challenge นี้ด้วยกัน ตอนนี้มาดูวิธีนำกฎเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อไม่เพียงหลีกเลี่ยงอาการไม่สบาย แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพสุขภาพ ก่อนอื่นเข้าใจว่าการผสมผลไม้อย่างถูกต้อง ไม่เพียงป้องกันปัญหาการย่อย แต่ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระได้สูงสุด ตัวอย่างเช่น เมื่อกินผลไม้เปรี้ยวแยก วิตามินซีจะถูกดูดซึมดีขึ้น ช่วยเพิ่มการผลิตคอลลาเจน ปรับปรุงผิวพรรณและภูมิคุ้มกันในทำนองเดียวกัน ผลไม้หวานให้พลังงานที่ยั่งยืน เหมาะสำหรับวันทำงานยาวนานเพื่อเริ่มต้น สร้างนิสัยตรวจสอบก่อนกิน ก่อนทำสมูทตี้หรือสลัดถามตัวเองว่า ผลไม้นี้อยู่ในกลุ่มไหนควรผสมหรือไม่ วิธีที่ใช้ได้จริงคือ เตรียมกล่องผลไม้ตามกลุ่ม กล่องหนึ่งสำหรับผลไม้เปรี้ยว เช่น ส้ม สับปะ กล่องหนึ่งสำหรับผลไม้หวาน เช่น กล้วย แอปเปิล และกล่องแยกสำหรับแตงแต่ละวันเลือกกลุ่ม 1 กินและเว้นระยะ อย่างน้อย 1 ชั่วโมง คุณสามารถลองวางแผน 7 วันข้างหน้า แต่ละวันเลือกผลไม้หรือกลุ่มผลไม้ แล้วจดบันทึกว่าร่างกายรู้สึกอย่างไร คุณกินผลไม้บ่อยแค่ไหน ผลไม้ชนิดไหนที่คุณชอบแชร์ในคอมเมนต์เพื่อให้เราค้นพบไปด้วยกัน อีกแง่มุมสำคัญคือการเข้าใจผลกระทบระยะยาวของการผสมผลไม้ผิด ตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ระบุการผสมผลไม้ที่ไม่เข้ากันอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ระบบย่อยอาหารตึงเครียดนำไปสู่ปัญหา เช่น อาการลำไส้แปรปรวนหรือขาดสารอาหารเนื่องจากดูดซึมได้ไม่ดี ตัวอย่างเช่น หากคุณผสมแตงโมกับแอปเปิลบ่อยๆ ร่างกายอาจได้รับโพแทสเซียมจากแตงหรือไฟเบอร์จากแอปเปิลไม่เพียงพอ ทำให้ประโยชน์ต่อสุขภาพลดลง ในทางกลับกัน เมื่อกินอย่างถูกต้อง คุณไม่เพียงรู้สึกเบาตัว แต่ยังปรับปรุงพลังงาน การนอนหลับ และแม้แต่อารมณ์ เพื่อนำไปใช้ในระยะยาวสร้างวิถีชีวิตกินผลไม้อย่างมีสติ เลือกผลไม้ตามฤดูกาลเพื่อความสดใหม่ ซื้อในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสีย และเลือกผลไม้ออร์แกนิก ถ้ามีโอกาสคุณอาจลองไปตลาดสุดสัปดาห์ เลือกผลไม้ไทยอย่างสับปะรดจากภูเก็ตที่หวานฉ่ำ หรือแตงโมจากเชียงรายที่ชุ่มน้ำ แล้ววางแผนกินตามกลุ่ม ท้าทายคุณในสัปดาห์นี้ลองซื้อผลไม้ 3 ชนิดจากกลุ่มที่ต่างกัน เปรี้ยว หวาน แตงกินให้ถูกวิธี และแชร์ความรู้สึกในคอมเมนต์สุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างไร สุดท้ายเพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่สับสน จำเคล็ดลับนี้ทำให้ง่าย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ เพื่อกินผลไม้ให้ถูกวิธี เพียงจำกฎ 3 ข้อ 1. กินผลไม้เปรี้ยวและหวานแยกกัน 2. แยกผลไม้ที่มีโปรตีนสูงและแป้งสูง 3. ปล่อยให้แตงเป็นดาวเด่นเดี่ยวๆ เพื่อฝึกปฏิบัติ เริ่มจากเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แทนที่จะทำสมูทตี้ผสม ลองทำสมูทตี้แบบเดี่ยว เช่น สมูทตี้ส้ม หรือสมูทตี้กล้วย ถ้าชอบสลัด ทำสลัดผลไม้ล้วน หรือสลัดผักแยก เคล็ดลับสนุกสนุก คือลองสูตรใหม่ เช่น สลัดบลูเบอร์รีกับมะนาวสำหรับบ่ายที่สดชื่น หรือชามกล้วยและองุ่นสำหรับมื้อเช้าที่เต็มไปด้วยพลัง คุณมีสูตรผลไม้ที่อยากแชร์หรือไม่ คอมเมนต์เพื่อให้ฉันและผู้ชมคนอื่นลองทำตาม และถ้าอยากยกระดับประสบการณ์ลองผสมผลไม้กับถั่ว หรือโยเกิร์ตไร้น้ำตาล แต่จำไว้ว่าต้องตรวจสอบกลุ่มก่อน กฎเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงอาการไม่สบาย แต่ยังเปลี่ยนการกินผลไม้ให้เป็นศิลปะ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารสูงสุด และรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์เพื่อสนับสนุน แชร์ให้เพื่อนที่มักมีปัญหาการย่อยอาหาร คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หรือสูตรผลไม้ที่คุณชอบ และสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพที่ใช้ได้จริง จากผู้เชี่ยวชาญชาวไทย ขอบคุณที่ดูจนจบ เจอกันในวิดีโอหน้า